กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมเสียงเป็นก้องๆหน่อยนะครับเนาะอยู่ในห้อง ประชุมตอนนี้นะครับเสียงก็เลยเป็นประมาณแบบนี้นะครับเด้อไม่ได้ใช้ Echo นะครับผม มาพบกับนำโชค Channel นะครับผม วันนี้เป็นตัวแทนนะครับสอนโน Channel มาเป็น ผู้บรรยายคลิปให้นะครับผมเนื่องจากเจ้าของช่องเองตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานนะครับผม สืบเนื่องจาก เมื่อเช้านี้โอ้โหฝนตกหนักมากครับพี่น้อง นี่ครับฝนตก ไม่อยากจะเอ่ยแล้วนะครับทำงานมาทำงานเกือบมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมประจำวันที่29 เดือน 8 ปี 65 นะครับผมพร้อมตัวเลขนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับผมออกมาแล้ว2ตัว1กับ8นะครับ1กับ8อย่าลืมนะครับเลข1กับเลข7ตัวเดียวกันนะเดี๋ยวผมก็จะขึ้น ตัวเลขไว้ด้านข้างไว้ในคลิปเลยนะครับเนาะข้างๆธูปไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ ก็เดี๋ยวรับชมไปเรื่อยๆครับนะคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีนะครับผมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะตัวที่3กำลังจะออกมาแล้วครับ ตัวที่3กำลังจะออกมาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนนะครับก็ จับแยกจับคู่อยู่ใน3ตัวนี้เลยนะครับพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะจับแยกให้อีกเช่นเคยนะครับผม